สวัสดีครับ เชฟพาทำเชฟพาทำเชฟพาทำนะครับ วันนี้เชฟพาทำสปาเกตตี้ครีมแซลมอนนะครับ ก่อนอื่นนะครับเตรียมของกันนะครับ อันนี้เป็นสาหร่ายนะครับโนริ เรานำมาตัดเป็นชิ้นๆนะครับ เพื่อจะนำไปทอดกรอบ เพื่อที่จะใช้โรยสปาเกตตี้นะครับ วิธีการทอดนะครับนี่ฮะเราเตรียมน้ำไว้นะครับ สาหร่ายโนริ ชุบน้ำก่อนนะครับ แล้วก็ลงไปทอดในน้ำมันร้อนๆ นะครับ ไม่นั้นสาหร่ายจะไหม้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ชุบน้ำก่อน นะครับก็ไปจุ่มน้ำแล้วมาทอดสาหร่ายก็จะกรอบนะครับ อันนี้คือส่วนประกอบครับ ส่วนผสมทั้งหมดของสปาเกตตี้แซลมอนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ เส้นสปาเกตตี้นะครับ160 กรัม ครับกระเทียม2กลีบ เนยสดสำหรับผัดไข่กุ้งนะครับปลาแซลมอน เกลือพริกไทย นะครับครีมไวน์ขาวพาสลีย์ และนี่คือสาหร่ายทอดกรอบที่เราเตรียมไว้นะครับ กระเทียมสับนะครับพาสลีย์แล้วก็จะนำมาสับให้ละเอียด เพื่อที่จะใช้โรยสปาเกตตี้นะครับ
อันนี้พูดถึงเรื่องอะไร
แซลมอนครับนำมาหั่นเป็นชิ้นนะครับชิ้นพอคำพอดีพอดีนะฮะ
เขาบอกไม่ต้องเห็นหน้าเขา
ตั้งกระทะครับใช้ไฟกลางนะครับ ใส่เนยลงไปครับ พอเนยมันเริ่ม จะละลายแล้วนะครับ ก็ใส่กระเทียมสับลงไปผัด ให้มีกลิ่นหอม ครับใส่กระเทียมลงไปครับ พอกระเทียมเริ่มจะสุกหอมแล้วเราก็จะใส่ปลาแซลมอนที่เรา หั่นไว้นะครับ ลงไปผัด กับกระเทียมก่อนนะครับ พอให้สุกแบบมีเดียมมีเดียมนะฮะ นี่ครับพลิกกลับไปกลับมา ยังไม่สุกมากนะครับ ตอนนี้เราก็จะใส่ไวน์ขาวลงไปครับ เพื่อที่จะดับกลิ่นคาวของปลานะฮะ ใช้ไวน์ขาวนะครับ นะครับ หอมกลิ่นไวน์ขึ้นมาผัด ต่อสักนิดหนึ่งให้แอลกอฮอล์ของไวน์ระเหยไปหน่อยนึงนะครับ ก่อนที่จะเติมวิปปิ้งครีมครับ วิปปิ้งครีม1ถ้วยใส่ลงไปนะครับ ต้องค่อยๆคนค่อยๆเกลี่ยนะฮะไม่งั้นเดี๋ยว เนื้อปลาแซลมอนจะแตกละเอียดไปหมดนะครับ จะไม่น่าทาน ปรุงรสด้วยเกลือครับ ครึ่งช้อนชา อันนี้ผงปรุงรสครับใส่ไปครึ่งช้อนชา แล้วก็พริกไทยป่นครับ ครึ่งช้อนชาเหมือนกัน ค่อยๆคนให้เข้ากันนะครับ มาเริ่มเดือดแล้ว จากนั้นใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปคลุกเคล้าเลยครับ เส้นสปาเกตตี้ที่เราต้มไปแล้วนะฮะ ก็นำลงไปใส่ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใช้ส้อมหรือใช้ ไม้พายนะครับ ในการที่จะค่อยๆคนคลุกเคล้าให้เส้นเข้ากับเนื้อซอสนะครับ สังเกตเห็นเนื้อปลาจะไม่แตกนะครับ นะก็ยังเป็นชิ้นของปลาอยู่ นี่ฮะ นะครับ เสร็จแล้วเข้ากันใช้ได้แล้วครับ ทีนี้ก็ โรยพาสลีย์ลงไปนะครับ ไข่กุ้งนะครับโปะลงไปปิดไฟได้เลยครับ เราทานไข่กุ้งแบบ สดๆนะฮะ ไม่ทำให้สุก นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ก็ เสิร์ฟได้เลยครับ ตกแต่งด้วยสาหร่ายโนริที่เราทอดกรอบไว้นะครับ กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เชฟด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ชอบกดไลค์ ถ้าใส่ใจกันกดติดตามนะครับ ช่อง Chefrin ไม่ได้ไม่ดีแค่การทำอาหาร